สวัสดีครับเพื่อนๆเพจ Penguin Hut นะครับวันนี้แอดควินกลับมาอัพคลิปอีกแล้วนะครับคราวนี้ก็ เป็นคลิปที่จะพูดถึงจีโกรัสครับจีโกรัสเป็นโปเกมอนไดโนเสาร์นะครับทีเล็กที่ได้มาจาก ฟอสซิลนะครับ จอฟอสซิลนะครับถ้าใครอยากได้ทีเล็กก็เรียกจอฟอสซิลนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นมังกรหินนะครับ จริงๆมันเป็นไดโนเสาร์นี่ไม่รู้ว่าทำไมมันเป็นมังกรไปได้ครับตอนนี้นี่ผมอยู่ใน map เอ่อไม่ใช่ทะเลทรายนะครับแต่มันเป็นภูเขาฮะ อ่าแล้วก็เราจะไปสู้กับโปเกมอนครับเดี๋ยวดูเลยฮะ เห็นขุยๆที่ดินนั่นคือโปเกมอนนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีพายุทรายอยู่ครับจะวิ่งลำบากหน่อยฮะ นั่นครับคือโปเกมอนครับเอาหายไปแล้วฮะ นี่ครับมันมันจะวิ่งมาหาเรานะครับ อ่าวันนี้นี่ผมจะเปลี่ยนร่างจีโกรัสให้ดูนะครับ คือจีโกรัสนี่เปลี่ยนร่างได้ตั้งแต่เลเวลสามสิบเก้านะครับแต่ว่าต้องอัพเลเวลตอนกลางวันครับ เมื่อวานนี้ผมเล่นไปตอนกลางคืนแล้วฮะมันก็เลย เลเวลไม่อัพสักทีนะครับ ตอนนี้กลางวันแล้วผมจะมาอัพเลเวลมานะครับแล้วก็เปลี่ยนร่างให้ดูครับ แล้วผมก็ใช้ท่า Dragon Claw ครับใส่กีเบิลอันนี้ผมลืมไปแล้วผมอยากจะจับมันนะครับ เพราะว่าเผื่อนิสัยตรงเอามาเล่นได้นะครับเพราะว่าตัวนี้นี่เปลี่ยนร่างเป็นกาเบียสแล้วจะเก่งมากนะครับมีร่างเมกาด้วยนะครับ เอาต่อครับเก็บเลเวลต่อฮะ อีก สองสาม ตัวน่าจะได้แล้วครับ เข้ามาฮะเจออะไรครับ อันนี้เป็นร่างแรกของฟรายกอนนะครับ ไอ้นี่ก็มังกรเหมือนกันครับมันมันเป็นแมลงช้างชัดๆนะครับ ทำไมมันกลายเป็นมังกรไปได้ฮะ ผมจะโชว์ท่า Earthquake นะครับ ภาคนี้นี่แผ่นดินไหวมันมันแผ่นดินไหวจริงๆฮะ นี่ครับ ไอตัวเล็กตายแน่นอนครับ เรียบร้อยครับ นี่เล่นกันไปถึงไหนแล้วฮะ ผมนี่เล่นมาสามสิบชั่วโมงนี่เพิ่งจะถึงยิม ยิมสี่เองนะครับเนี่ยเอ้ยไปไหนวะ เข้ามาแล้วฮะ แล้วก็เจอกีเบิลอีกแล้วครับเอ้ยตัวนี้ผมจะจับนะครับ เพราะว่าถ้านิสัยตรงนี้เอามาเล่นได้เลยนะครับมันเก่งค่อนข้างเก่งทีเดียวครับแล้วก็ผมเลือกใช้ Quick Ball ครับ Quick Ball นี่ถ้าปาใน turn แรกจะมีโอกาสติดสูงมากนะครับ ปาไปเลยฮะ Quick Ball นี่ราคา หนึ่งพัน โปเกดอลลาร์นะครับถือว่าไม่แพงนะครับโอ้โหแต่มัน ค่อนข้างจะจับยากเหมือนกันครับปาไปนี่หลุดทันทีฮะ แล้วมันก็ใช้ท่า Sandstorm ครับ เรียกพายุทรายมาแล้วครับ จะทำยังไงกับมันดีฮะ อ่า แล้วผมปล่อย ลาพลัสนะครับ spoil ซะงั้น โอเค เห็นอยู่ดีครับ ลาพลัสครับ ออกมาแล้วฮะ น่ารักมากครับ แล้วมันก็ใช้ท่า Slash ครับ เอามือข่วน แล้วผมก็โดน Sandstorm อีกครับ แย่แล้วฮะ อ่า ถ้าใช้ธาตุน้ำมันจะตายไหมครับเนี่ย เลเวลยี่สิบหก ผมใช้ธาตุ Rock Smash ดีกว่าครับ นี่ไง โอเค ลดไปได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่เอาแดงๆหน่อยฮะ ต่ออีกทีนะครับ Rock Smash นี่เป็นท่าที่ใช้โขกหินนะครับ อ้าวตายซะงั้น เฮ้ย โอ้โห ตอนอยากจับมันจะตายนะครับ เมื่อวานก็ตีตายไปตัวหนึ่งครับ นี่ถ้าเป็นชายนี่ก็เงือบแดกอีกแล้วฮะ ถ้า Rock Smash นี่ครั้งแรกตีไปแล้ว defense เขาลดนะครับ ครั้งที่สองก็เลยตีแรงขึ้นครับ คำนวณพลาดไปหน่อยฮะ ยังพูดไม่จบครับตะกี้จะบอกว่า Rock Smash มันโขกหินได้ครับ แล้วในหินก็จะมี โปเกมอนอยู่นะครับ โปเกมอนมี item แล้วก็ถ้า ไปโขกหินในถ้ำถ้ำหนึ่งเนี่ย เราก็จะได้ฟอสซิลด้วยครับ แต่ได้ข่าวมาว่าต้องไปโขกตอนเกมจบนะครับ ถึงจะได้เยอะ เราต้องไปค้นหาเอาเองครับว่าถ้ำไหนโขกหินแล้วถึงจะได้ฟอสซิลครับ ฟอสซิลที่ว่านี่ก็มีปูเทล่าด้วยนะครับ มันเป็นนกหินหรือแย้หิน แย้ทางสเตนฮะ มันไม่ใช่มังกรครับ น่าสงสารมากครับ ในในพายุทรายนี่เห็นไหมครับ จะวิ่งยากมากครับ ถ้าเราวิ่งสวนกับพายุทราย แต่ถ้า เราวิ่งไปอีกทางนี้มันจะลอยไปเลยฮะ เดี๋ยวจะทำให้ดูครับ อ่าเราเจอดิกทีโอครับ ตัวนี้จับไปแล้วครับ ไม่จับครับ กระทืบมันเลยฮะ ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย ใช้ท่าอะไรดีครับ ใช้ท่า Dragon Claw แล้วกันครับ โอ้โห แล้วเขา ดิกทีโอครับ ใช้ท่า Magnitude ครับ ท่านี้นี่ยิ่งเลขสูงนี่ก็ยิ่งแรงนะครับ นี่ครับ Dragon Claw ครับ แล้วก็ ติด Critical ครับ หัวใจขึ้นฮะ อันนี้รักกันเหมือนกันครับ แต่รู้สึกมันจะไม่หันหน้ามามองครับ ตัวอื่นเลเวลขึ้นหมดแล้วฮะ แต่ว่า จิโกลัสยังเลเวลไม่ขึ้นครับ ต้องการให้มันขึ้น อ่า นี่ฮะ วิ่งสวนทางจะจะช้านะครับ แต่ถ้าวิ่ง อ้าว จะวิ่งไปอีกทางหนึ่งให้เจอก็ดันเจอโปเกมอนครับ ดิกทรีโอครับ ดีเหมือนกันครับ มันให้ อี พี ค่อนข้างสูงนะครับ อ่า ผมใช้ท่ากัดนะครับ จิโกลัสนี่ เขามี ability เอ่อ strong jaw นะครับ ทำให้ท่ากัดทั้งหลายจะแรงขึ้นนะครับ ก็ถ้ามีท่ากัดนี่ก็เก็บเอาไว้ฮะ เก็บไว้ใช้ครับ level up ยังฮะ อีกงูยังไม่อัพครับ อีกจี๊ดหนึ่งฮะ อีกตัวเดียวอัพแล้วครับ วันนี้จะมาแปลงร่างจีโกลัสให้ดูนะครับ จีโกลัสนี่ ต้องเลเวลมากกว่า สามสิบเก้า นะครับ แล้วก็ level up ตอนกลางวันนะครับ เขาจะเปลี่ยนร่างทันทีฮะ อันนี้ตามที่อ่านมานะครับ ไม่รู้จะเปลี่ยนหรือเปล่า ถ้า ตีตัวนี้เราไม่เปลี่ยนก็เงิบฮะ คิดว่าน่าจะเปลี่ยนครับ ไม่น่าผิดพลาดครับ เล่นมา สี่สิบเจ็ด แล้วยังไม่ยอมเปลี่ยนร่างสักทีครับ เรียบร้อยครับ อัพไหมฮะ อัพแล้วครับ เลเวล สี่สิบแปด แล้วครับ มีพลังโจมตีสูงมากนะครับ อ่า ไพรอก็ level up ครับ เปลี่ยนไหมครับ เปลี่ยนแล้วฮะ อ่า มาดูกันครับ กด B ดีไหมครับ ไม่ฮะ ภาคนี้เวลาเปลี่ยนร่างนี่จะ ดูยิ่งใหญ่มากนะครับ ดูมันหมุนฮะ ไม่ใช่เปลี่ยนเป็น นูเมมอนนะครับ โตคี้ครับ ไม่เอาฮะ อ๋อ อันนั้นดิจิมอนครับ อันนี้โปเกมอน โอ้โห เท่มากครับ ทีเล็กครับ โอ้โห ยังกับมังกรพันปี เปลี่ยนแล้ว เนี่ยครับ ต้อง level up ตอนกลางวันนะครับ เลเวลมากกว่า สามสิบเก้า ขึ้นไปจะเปลี่ยนร่างทันทีครับ เมื่อกี้ผมเลเวล สี่สิบแปด นะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเล่นตอนกลางคืนครับ มันไม่ยอมเปลี่ยนร่างฮะ สุดยอดครับ เดี๋ยวเราไปดู อ่า อ๋อ เดี๋ยวต้องเลื่อนให้ดูหน่อยครับ ไปดู status เขาครับ เลเวล สี่สิบแปด นะฮะ สี่สิบแปด นี่จะ มีพลังเท่าไหร่กันครับ เดี๋ยวกันฮะ โทษทีครับ อ๋อ ไปไปดูจอบนครับ โอเคครับ กลับมาดูจอบนครับ เลเวล สี่สิบแปด ครับ พลังโจมตี หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะ พลังป้องกัน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ แต่นี่ผมเก็บ อี วี มา max แล้วนะครับ ก็ถือว่า เป็นโปเกมอนที่ มีพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันที่โคตรสูงเลยครับ และนี่ฮะ ability Strong Jaw ครับ ทำให้ท่ากัดแรงขึ้นนะครับ เป็นโปเกมอนมังกรและหินนะครับ มันเป็นมังกรได้ไงวะเนี่ย มันเป็นทีเล็กชัดๆครับ ไม่เป็นไรฮะ คนสร้างโปเกมอนเขาชอบทำอะไรแปลกๆอย่างเงี้ยแหละครับ อ่า ผมจะ ให้ดูอีกนิดนึงครับ ใช้ท่าบินครับ ท่าบินภาคนี้นี่จะงดงามมากครับ ไปเมืองลูมินอสนะครับ เอาละ เราบินกันครับ นี่ฮะ อ่ามาถึงแล้วครับ ท่าบินนะครับ และนี่ก็คือเมืองเอ่อลูมิออสนะครับ ลูมิออสซิตี้เมืองนี้นี่จะใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีอะไรให้ทำเยอะครับ อ่าส่วนที่ผมเจอส่วนใหญ่เป็นร้านกาแฟนะครับ ไม่รู้ร้านกาแฟมันจะเยอะไปไหนฮะ เอ่อตามที่คนสร้างบอกนี่เขาออกแบบมาจากเมืองปารีสนะครับ อ่ามาจากฝรั่งเศสนะฮะ ที่ปารีสนี่ มีร้านกาแฟเยอะหรือไงครับ ใครเคยไปนี่มาบอกด้วยนะครับ อันนี้เป็นเขตทางตอนใต้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปดูตรงหอไอเฟลให้ดูครับ หอไอเฟลนี่ตอนกลางคืนจะสวยนะฮะ เล่นเล่นตอนกลางคืนเมื่อวานนี่สวยมากครับ อ่าผมปรับมุมกล้องนิดนึงฮะ นี่ครับหอไอเฟลครับ ถึงแล้วครับ ดูยิ่งใหญ่มากครับ อ่าแล้วไม่ spoil ดีกว่าครับ เอามาจบกันแค่นี้ดีกว่าครับ การเปลี่ยนร่างจีโกลัสนะครับ ก็ขอให้เล่นกันอย่างสนุกสนานครับ สวัสดีครับ